สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง
กันกายเดอะแฟมิลี่
กันกายเดอะแฟมิลี่ วันนี้เราจะไปไหนครับพี่ไก่
ไปตกปลา
ไปตกปลา ไปตกปลาที่ไหนครับ
ตกปลาอยู่ที่
ตกปลาศรีชาพันธุ์
ศรีชาพันธุ์
ใช่ครับ วันนี้บ่อตกปลาศรีชาพันธุ์เราจะไปตกไหนกัน ตกสวายนะ วันนี้จะไปตกสวาย <laughs> เราไปดูกันนะครับผมว่าวันนี้มันจะเป็นยังไง ติดตามชมได้นะครับ Let's go.
ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว
ถึงยังครับ
ถึงแล้ว
ถึงที่ไหนครับ
อยู่ที่บ่อตกปลา
บ่อตกปลาศรีชาพันธุ์ ไปดูบรรยากาศครับ น้องกัน ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้ ประมาณ6 โมง
ตากล้อง
ครับ บ่อสวายนะครับ วันนี้เราจะมาตกไนท์ครับ CP นี่เซียนสวายของเราครับผม CP ครับ <laughs> ICP เพลงเข้ากล้องละ ขณะนี้เวลา6 โมง 10 นาทีครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมของกันครับผม
อย่าเพิ่งตีให้น้องเข้ามาก่อน
ตามมานี่มา สกายออกสกายออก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 
พี่จะตีเบียดเด็กๆเข้ามาก่อนแล้ว เดี๋ยวออกแล้ว วนดีอยู่หันเบิดหันเบิด
ตอนนี้น้องซีพีกำลังงัดเบ็ดนะคะ ไม่เอาไม้มาติดเอาไม้อยู่ไหน เอาไม้มาติด ตอนนี้อยู่กับช่องกันไกเดอะแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้น้องซีพีกำลังงัดปลาสวายนะคะ มาดูกันว่าปลาจะไซส์ไหน ปลาจะตัวขนาดไหน เอาขึ้นมาโชว์นี่นี่ คนติดตามเยอะแล้วนะนี่ใน YouTube นี่เร็วๆ
เดี๋ยวเข้าไปดู
เอาโทรศัพท์ผู้ใดนี่
โอ้ย
ไซส์ปลาเรานะคะ
3 โล ใส่3ใช่ปะ ตัวงามนะวะ
วันนี้พี่พีว่าพี่พีมาเอาจริงไม่ได้มาเล่น
ครับผม นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับผมบ่อตกปลาศรีชาพันธุ์ครับ แมตช์ไนท์นะครับผมวันนี้หัว 30,000 ครับ วันนี้นะครับผมกันไกเดอะแฟมิลี่ก็มาตกไนท์สวายครับ จะเป็นยังไงนะครับผมเซียนหลิวตกสวายไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ 18:49 นาทีครับผมเหลือเวลาอีกไม่มากก็จะเริ่มแข่งขันแล้วครับ ไปติดตามกันครับผม let's go
เราก็ที่1 4,000ที่2 2,000นะครับ
ก็ สายประมาณ 3-4 โมงครับ
อย่าลืมนะท่านที่ลงทะเบียนแล้วก็นำสติกเกอร์ติดที่ คันเบ็ดเลยนะฮะติดที่คันเบ็ดเลยนะครับผมจะได้ไม่ลืมนะฮะ สติกเกอร์ติดที่คันเบ็ด นะครับ สมบัติฟาร์มนะครับผมปลาไซเอกวันนี้เราเล่น
โอ้
2.90 นะครับ หนึ่งไข่เราเล่น
ข้ามลุงไปแล้วไปเร็ว
3.10 นะครับ ปลาน็อกก็ 3.30 เช่นเคยนะครับส่วนปลาไซส์รองก็ 3.80
วันนี้นะคะบ่อ ตกปลาสีชาพันธุ์เล่นปลาไซเอก
30,000 บาทนะฮะที่ 1 30,000 บาทนะครับที่ 2 5,000ที่ 3 ที่
2.90 อึ่ง 3.10 ลอง 3.80 นะคะแล้วก็ปลาน็อก 3.30 นะคะ
9 ส่วนปลาใหญ่นะที่1 4,000 บาทที่2 2,000
วันนี้เราจะมาลุ้นแมตช์30,000กันค่ะ ที่บ่อตกปลาศรีชาพันธุ์นะคะ
เช่นกันนะครับ
ตัวไหนตัวนี้เหนียวแรง เนี่ย
ไม่เหียโกงแค่นี้แค่เปลือก แค่เปลือก ก็เลยกินเลย
เดี๋ยวท่านจะ เสียสิทธิ์นะฮะเดี๋ยวจะเสียสิทธิ์นะครับเผื่อบางที ปลาเข้าไซส์แล้วไม่ได้ติด
ตอนนี้ได้งานแล้วนะคะ ไอ้บอมได้ตับปลาจะวิสัย อันสีแดง
หน่อยก็ได้อันนี้ก็ได้ตั้งกัน
ว่าของเจ้าไหม ขออนุญาตนะคะ โทษนะคะ เอาไปชั่งได้เลยเหรอ
ปลาไปขวาตัวนะปลาไปขวาตัว
เหมาสายหาปลานิน
เอ้า ก็ติดขันอีหยังอีก
300 บาทนะฮะ เอาออกได้หมดเลยนะครับ เยอะจริงๆนะที่บ่อปลาเกียครับ
ปลาไปขวาตัว
ปลาขวานะครับปลาขวาครับ ตัวนะครับตัวนะครับ ตัวนะครับ ต่ำมาครับ อันขัดลำกล้องแล้วบัดนี้
เป็นยัง
ไอ้ยังเขาไปขัดมันบู
ลอยกับข้าวคนละ
ตัวนะครับตัวนะครับ
ลอยกับขึ้นไป
ลอดลอดลอด
ไปหาซีพี่เหรอ ไปทำบุญ
ยังขัดมันกูตัวนะครับ ตัวนะครับผม โทษนะครับโทษนะครับ
โจบอสารคามนะครับ อย่าลืมไปร่วมสนุกกันครับผม
สนุกครับบ่อนี้ฮะ ก็ไม่อยากบอกว่าผมเป็นแชมป์อาทิตย์ ศุกร์ที่แล้ว
ยังขัดมันวะ
ใช่ไหมพี่บัง
รอห่างแล้ว
เออ
รอห่างแล้ว
ยังขัดมันบุนี่
สนุกกันนะครับผม30,000 บาทเล่นนะ
330ไปเลยปานอก
มันตั้งยังไงเนี่ย เอาขึ้นยังไง
มันเป็นอันนั้นก็ยัง
เออบางอย่าง330ป่ะ ไกลดิ
ใช้ปลาแล้วนะคะ
39หัวเชื้อน้องสิงโต
ครับผมแล้วก็มารอดูไซส์ปลาตัวนี้กันครับ 362 เลยไปตั้งเยอะครับผมโอ้เกินไปตั้งหลายกิกครับตัวใหม่ครับ ครับผมหลังจากอัดปลาตัวแรกขึ้นไปนะครับ รอกก็เริ่มมีปัญหาแล้วครับรอกเบส ลูกปืนขัดครับ มาดูตัวที่สองจะหมุนเข้าไหมครับ งัดแล้วครับผม งัดแล้ว งัดเข้ามาแล้วครับผม งัดปลามาอีกแล้ว เอางัดงัด
ส่งอะไรเนี่ย นี่
400ขอบัตรนะฮะจดปลาใหญ่ไว้ก่อนนะฮะ
อีกสายเดียว
มาดูครับ วันนี้เราไม่ต้องวางคันเลยครับผม เราเตรียมโยนคันลงน้ำเลยครับ
เป็นหนอนอะไรเนี่ย หนอนใจเขียวอ่ะ
มาดูว่าเราจะได้ไซส์ไหมครับวันนี้
มันหนอนส้มมาเนี่ย
มียังถือหัวมันเลยวันนี้ ตายแล้วปลาตัวนั้น
ปลาน็อก 3.30 นะครับ แล้วก็ไซส์รอง 3.80 นะครับ
จากบ้านอยู่อัดตลอด
หมายเลข30นะฮะ
ก็
รอ
ท่านปลา3 โล4 โลอ่ะปิดปีกให้มันได้กระไหลออก
301
จดไว้ก่อน จดไข่ไว้ก่อนนะ 301
เออ ปลาตัวนี้ตายกันมาตายกันมาขั้นอ่อน
หมายเลข15น้องฝ้ายนะฮะ
ตัวเล็กครับตัวนี้ตัวเล็ก
น้ำตายังไม่ตกเลย
หลุด หลุดครับ
หมายเลข64
เนี่ย ห้าบอล
หลุดครับ
เนี่ย 290
บอ เอา330ก่อน290เอา5นาทีสุดท้าย
อ้าวพี่พีวัดแล้วครับ เอาเลย เอาเลย
มาเดินมาเดินมา เดินมานี่เดินมานี่หมุนเข้ามาหมุนเข้ามาอัดเข้ามาโอ้ยโตโลกว่าหนึ่งอัดเข้ามาเลยดิ อัดเข้ามาอัดเข้ามา ปลาโตละโลนึงอัดทั้งโดนแต่เร็ว <laughs> ใหญ่ไหมใหญ่ไหม โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ต่อไปหมายเลข10นะฮะทีมงานจอเจริญพันธ์
ใหญ่ใหญ่ใหญ่โล5ครับ อย่าเปิดหนาหรอก <laughs> ปัดเข้ามา <laughs> ยังอยู่เปิดอยู่
283ขอบัตรด้วยครับ
ยังไปเปิดเบรกอยู่ไปอัดเข้ามา นี่มาแล้วปลา29ครับ29มาแล้วครับตัวนี้ครับ ระวังสายหย่อนครับระวังสายหย่อนครับ
ได้ไหมน้องพีไซส์ไหนลูก
คือตัวน้อยแท้ลูกพี่
หมายเลข9
ก็เข้าสู่ครึ่งหลังครับ 3 ทุ่ม
13 พี่หนุ่มบอสารคามบอน้ำหนัก
3 นาที ครึ่งแรกเรียงไม่ได้อะไรนะครับผม
287
ติดช่องก็โดนเตะครับ
ขอบัตรครับ จดไว้ก่อนนะ 287
ตอนนี้เรามาลุ้นครึ่งหลังอีกครับผมตอนนี้ไปถึง3 ทุ่มไปถึง5 ทุ่มนะครับหมดเวลาแข่ง5 ทุ่ม เราไปดูกันนะครับผมที่บ่อตกปลาศรีชาพันธุ์นะครับ ว่าเราจะได้อะไรไหมครับวันนี้
หมายเลข50
ฮะ
งานวาสนาดี
เอาไหน
เอาปลาตัวใหญ่
ล้อมหนัก
มันไม่มี <laughs> ไม่มีตัวใหญ่ มีแต่ตัวเล็กๆโอ้โหตัวนี้ใหญ่
มันตัว มันลอยมันหนาว
น้องพี
4291 นะกันนำสาย50
พี่ตักปลาไปฝากพี่เตี้ยหน่อย
100 200 300 นะครับผม291นะฮะ
โอ้ยหลุดแล้ว
ขอดูติ๊กเกอร์ที่คันเบ็ดนะฮะ
หลุดครับ
ติ๊กเกอร์ถูกต้องบัตรถูกต้องนะฮะ2.91
ตัวนี้
สับเลยครับสับเลย
เนาะได้เปิดไมค์ไหมเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ไว้ก่อน <laughs> เราใหญ่ไว้ก่อนจะเล็กจะใหญ่เราใหญ่ไว้ก่อน เอาหนักอยู่ดิ หนักอยู่ดินี่
ไปไม่แน่หนัก
หนักหนักไป มีม้าเร็วอยู่ มาเร็วมาแล้วครับมาเร็ว โอ้ ขึ้นหน่อย จะได้ตัวนี้28บ่ ตอนนี้ร่างชายอยู่285นะ
287
287ดิ ใหญ่ไหม เดินมาเดินมา ก้มลงก้มลง ก้มลงหมุนหมุนเร็วๆหมุนเร็ว
เบื่อเด็กๆมาช่างน่าเบื่อว่างั้นน้องแบงค์บอก
ใหญ่ไหม
ตึงอยู่
เข้ามาหมุนหมุนเข้าไปหมุนเข้าหมุนเข้าหมุน มางัดออกมางัดมาพี่งัดมาพี่งัดมาพี่ งัดออกมาข้างนอกงัดออกมาข้างนอก งัดออกมานะจ๊ะงัดออกมานะจ๊ะ
307นะ
ดูตัวปลานะจ๊ะ
สาย300 500นะ3บัตรถูกต้องหมายเลข66
โอ้ใส่งามอยู่เตี่ย
07นำสาย300 500นะบ่อตกปลา
เก็บสายลงอีกเก็บสายลงอีก อย่าย่อนอย่าย่อน
นี่เดี๋ยวพี่ซิม ปล่อยปะ หนักอยู่เลย
พี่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  มานี่มานี่มานี่
32เกี่ยวนะครับผม
ไปเลยฝน ขี้โผง่ายไปเนี่ย ขี้โผง่ายไปเนี่ย
3ชัยเอ็นวาย
นี่เข้าปากนะครับ
285ไปไม่ได้ 9ขึ้นไปนะครับ
โอ้ก็ดิ่นจะใส่
หมายเลข17น้องโอเล่
ตะกร้อของ
เอาลูกสาวบ้างไหม
10 นาทีครับ เราจะทำได้ไหม
272
มาลุ้นกันครับ ขอสักทีเถอะนะครับ ขอสักตัวเถอะ ฝนก็ตก
ถือว่าฝนยังปานีอยู่นะฮะปกติ ก็จะมาตั้งแต่4 ทุ่มแล้วนะฝนนะฮะ
ไปดิ
แบกทั้งหาบได้เต็มที่นะฮะ ก็31 กรกฎาคมนะฮะ ช่วยผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะฮะแมตช์200,000ยัง พอมีที่นั่งนะครับผมและมีปลารวมด้วยนะฮะก็สบายใจหน่อยนะฮะน้องหนึ่งไม่ได้ลงนะฮะแชมป์ปลารวมภาคอีสานไม่ได้ลงนะฮะ สเตลล่านะสเตลล่านะครับปี 2010 นะฮะ ทีมฟิชชิ่งล้อมหนัก287ไปไม่ทัน
หัวตัวครับหัวตัวครับ หัวตัวครับผมล่างล่างครับล่างล่าง
ได้ปลา 3.45 ได้สเตลล่าเลยนะ
หัวตัวนะครับผมหัวตัวนะครับหัวใกล้ตัวนะครับ โทษนะครับโทษนะครับ รอดครับรอดรอดรอด
ปลาแจ็คพอตนะ20 บาทนะฮะ 5.55 ก็ได้ไปเลยนะครับผม
กลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้วครับ
สนุกกันนะครับผม
กลับมาแล้วครับไปแล้วครับ
เดือนหน้าก็อาทิตย์ที่2นะอาทิตย์ที่2ของเดือนนะฮะ เบตตี้เรานะครับผม ไกลนะฮะไกลจังหวัดขอนแก่นนะสบายสบายบายพาสนะครับ
โอ้ เรียนคักเกีย
แล้วก็บอกคน
หามึง
ได้ที่
เรียนอ้อมทีบอยู่
อุดรนะครับผมบ่อพลฟิชชิ่งนะครับ แล้วก็บ่อน้องใหม่นะบ่อตกปลา เต็มปากนะฮะ ของน้องแท็กนะฮะตกปลา
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ตุบตุบตบตบ ไปแล้วครับ มาหนึ่งตัวแล้วครับ ฝนกระตก พี่น้องเอ้ย เวลากระสิเมิด ปีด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 ตึกบาทนี่เลย
79นะครับหนองค้าฟิชชิ่งตัวนี้ลุ้นปลาใหญ่นะฮะดูซิว่าจะผ่าน 6.12 หรือเปล่านะฮะ6 โลกว่า
เต็มตัวปิดเบรก
ประการใดก็กราบขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะครับผม ผลหน้าเจอกันใหม่ครับผมแมตช์30,000สนุกสนุกกันนะฮะ โตโต้เลสซิ่งหมายเลข28
โอ้หิมะตกแล้วมาถึงหมดเวลาแล้ว เร็ว อีก2 นาทีอีก2 นาที
สุดท้ายปลาทุกตัวรอช่าง นะฮะ
โอ้ ไม่ขึ้นแล้วเรา อีกนาทีเดียว หมดเวลา <laughs> นะอย่า หยอกอย่าหยอก
รอช่างครับปลาทุกตัวรอช่างนะ
โอ้ยไปก็บ่ไป จะไปก็ไม่ไป
ก่อนหมดเวลานะฮะทั้งปลาทั้งคันเบ็ด
โอ้ยหมดเวลาแล้ว
ปั๊มเลยนะฮะปั๊มเดินถอยเดินถอยนะฮะทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะศรีชาพันธ์อย่าท้อนะครับอย่าท้อ
โอ้ ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ สนุกสนานกันไปครับผมที่บ่อตกปลาศรีชาพันธุ์ครับบรรยากาศ ตอนนี้ฝนก็กำลังลงแล้วครับผม 5 ทุ่ม 5 นาทีแล้วครับ วันนี้ไม่มีช่องอะไรนะครับผม กันไกลก็ง่วงนอนแล้วครับ จะได้กลับบ้านแล้วพี่ไก่ ง่วงนอนยัง
บอกแล้วว่าเราจะกอดกัน
โอเค พี่ไก่บอกเร็ว อย่าลืม
สำหรับคลิป
อย่าลืม
อย่าลืมกด subscribe
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
เป็นกำลังใจให้ช่องกันไกลเดอะแฟมิลี่ด้วยนะคร
การแฟัมิลี่ด้วยนะครับ
บ ง่วงนอนแล้วครับพูดไม่ออกแล้วครับบ๊ายบายเร็ว
บาย
บาย บายบายบายก่อน จะได้กลับบ้านแล้ว ครับผมลาไปด้วยบรรยากาศ นี่นะครับผม ผู้กำเงิน 30,000อยู่ด้านข้างเรานะครับ รางวัลที่ 1ครับ
ดูนะดูนะ
โอเคครับ